เมื่อก่อนคำถามนี้ฮิตมากฮะ ฟังในสื่อทีวีก็เยอะไปหมด มันอาจจะเป็นช่วงที่เขาจะต้องตั้งคำถามนี้ เพื่อมีจุดประสงค์บางอย่างนั่นแหละ ขนาดแท็กซี่ที่ผม นั่งกลับบ้านเนี่ยยังถามเลย แต่เขาไม่ได้ถามผมนะ แต่เขาถามใครผมก็ไม่รู้ ผมนั่งเบาะหลัง แล้วผมก็มองไปที่แม่ค้าเขากำลังตั้งแผงขายเสื้อผ้า อยู่ตรงทางเดิน สายตาผมมองไปทางนั้น สักพัก แท็กซี่เขาก็พูดขึ้นมา พูดเรื่องแม่ค้าเนี่ยแหละ แล้วเขาก็ตั้งเขาก็พูดขึ้นมาลอยๆบอกว่า ทำอะไร ทำประโยชน์อะไรเพื่อชาติบ้าง ผมก็งง แต่เขาไม่ได้ถามผมนะ เขาก็คงจะถามลอยๆเขาไปละมั้ง ไอ้ประโยชน์ที่แท็กซี่พูดเนี่ยผมก็เลยคิดถึงเรื่อง คิดถึงหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ผมเคยอ่าน นานมาแล้ว เกี่ยวกับคุณวอร์เรนบัฟเฟตต์ แต่ผมจะไม่ได้แม่นว่า ในหนังสือเขียนว่าคุณวอร์เรนบัฟเฟตต์เขาพูด หรือเขาบรรยายประโยคนี้หรือว่า มันเป็นประโยคที่ทางผู้เขียนเขาเขาเขาเขียนขึ้นมาเองนะ ผมก็เลยไปค้นดูมันคุ้นๆน่ะแต่จำประโยคแน่นอนไม่ได้ ก็เลย ไปพบเนี่ย ประโยคนี้น่าจะใกล้เคียงที่สุด คือช่วงของอะไรที่มัน over over มันก็ไม่ดีอ่ะ โดยสันนิษฐาน โดยทั่วไปเนี่ย คือช่วงเวลานั้นเนี่ยเนี่ยถ้า ช่างตัดผมมาแนะนำคุณอะไรเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเรื่องอะไรเนี่ย แสดงว่าตลาดนี่มัน over value แล้ว แต่คือตอนนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อมันเขาว่างั้น แต่ใครสนใจก็ไปหาความหมายเอาเองว่ามันเป็นยังไงนะ โดยผมเปรียบเทียบ คำถามที่เขาตั้งเนี่ย กับสิ่งที่ผมไปอ่านในหนังสือเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นแท็กซี่พูด คำถามนั้นก็อาจจะ เรียกว่าอะไรคำถามมัน มัน over value หรือเปล่า สูงกว่าความเป็นจริงสูงกว่าคุณค่าที่มันมีอยู่ สูงกว่าค่าที่มันมีอยู่หรือเปล่า แต่ในประโยคที่ผมอ่านในหนังสือเนี่ย ถ้าผมตีความเนี่ยมันจะมันอาจจะหมายถึงว่า กลุ่มบุคคลเนี่ย ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการ เรื่องหุ้นเรื่องเทรดเรื่องอะไรพวกนี้ยังพูดถึงมันเลย แต่ว่าแท็กซี่กลุ่มคนขับแท็กซี่เนี่ย เขาอาจจะเกี่ยวข้อง กับ เรื่องราว ที่ตั้งคำถามประเภทนี้ขึ้นก็ได้อันนี้อาจจะเป็นความแตกต่างอยู่ คือเมื่อเราโดนตั้งคำถามแบบนี้ ต้องถามคนที่ถามว่า คุณได้หักค่าใช้จ่ายหรือยัง คือในความหมายว่า คุณบอกว่าคุณทำประโยชน์เพื่อชาติใช่ไหม แล้วลองหักค่าใช้จ่ายคือ แล้วคุณลองคิดทบทวนหรือยังว่าที่คุณทำให้ชาติเสียหายเนี่ย หักลบกบหนี้แล้วมันเหลือเท่าไหร่ แต่ก่อนตั้งคำถามก็ คือเว้นระยะห่างซะหน่อยนะ ถ้าเจอกันต่อหน้าเนี่ยเผื่อเขา จะทำร้ายเราเราก็จะได้หลบทัน จากนั้นเนี่ยถ้าคุณ จ่ายภาษี กรอก แบบฟอร์มจ่ายภาษีก็บอกไปเลยผมจ่ายภาษี ภาษีเข้ารัฐบาล รัฐบาลเก็บภาษี รัฐบาลมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่บริหารประเทศ เพื่อชาติปะล่ะ ต้องเพื่อชาติตามทฤษฎีนะ บางคนอาจจะบอก รายได้ไม่ถึง ไม่เสียภาษี หรือว่าไม่เคยกรอกแบบเลย แบบภาษีอะไรไม่รู้จัก พ่อแม่ให้เงินขนมไปโรงเรียนวันหนึ่ง ไม่เห็นเด็กไม่เคยกรอกแบบ ก็ตอบเข้าไปก็ได้ว่า เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม นั่นแหละฮะตามคำนิยามเลย มันซื้อสินค้าได้รับใบเสร็จ ก็ลองมาดูเลยฮะ อ่านในใบเสร็จ อย่าไปทิ้งขยะซะก่อนล่ะ นั่นนะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ในเว็บไซต์เนี่ยเป็นของกรมสรรพากรบางคนอาจจะงงอีกกรมสรรพากรใครอ่ะ โหย ก็รายได้เข้ารัฐแหละก็เก็บภาษีเหมือนกัน บางคนบอก ไม่เคยซื้อของที่มันได้บิลเลยซื้อของตาม สตรีทฟู้ดเนี่ย ไหนบิลใบเสร็จไม่มีเขาไม่ให้ คุณก็ลองไปดูดีๆสิครับ บางทีคนที่เขาขายของให้คุณน่ะปลา ตะเพียนทอดเนี่ย เขาเดินเข้าไปซื้อในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆหรือเปล่า เมื่อเขาเดินเข้าไปซื้อห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเขาเสียภาษีแวตแน่ หนึ่งดอก แล้วก็เอามาขายให้คุณ คุณเป็นคนซื้อ มีคนซื้อเขาถึงเอามาขาย ถ้าไม่มีคนซื้อเขาก็ไม่เอามาขายเมื่อเขาไม่เอามาขายเขาก็ไม่ไปเสียแวต มันเป็นทอดๆไปนะ ของที่มันไม่ชัดเนี่ยมันต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะ แต่บางอย่างเนี่ยกล้องจุลทรรศน์ก็ไม่เห็นมันก็ต้อง ใช้สติปัญญานิดนึงคิดนิดนึง มันอาจจะไม่ได้เห็น ด้านหน้าเห็นอย่างชัดเจนแต่ลองคิดเป็นทอดๆไปดิ มันก็ไปถึงรัฐเหมือนกัน ถ้าคุณไม่ไปซื้อปลาตะเพียนทอดเขา เขาก็ไม่ไปซื้อปลา จากห้างสรรพสินค้า แวตเขาก็ไม่ต้องเสีย แต่เนี่ยคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เป็นสาเหตุให้เขาไปซื้อปลา มาขาย ซื้อปลามาทอดซื้อปลาสดมาทอดแล้วก็มาขาย ผมก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าใครจะหลุดรอดจาก การไม่ทำเพื่อชาติบ้าง อาจจะไม่ได้รูปแบบของภาษีนะอาจจะเรียกชื่ออื่นหรือ ในรูปแบบอื่นก็ว่าไป น่าก็ดูดิฮะ ภาษีสรรพสามิตจากความหวาน ดอท จี โอ จี โอ ก็น่าจะมาจาก government นะ เข้าไปดูแล้วก็เป็นของกรมสรรพสามิต อันนี้ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดนะเขาเก็บอะไรยังไง แต่ก็ได้ยินข่าวแว่วๆเฉยๆแต่สมมุติว่าเขาเก็บจาก สินค้าหรือว่าเก็บจาก ผู้ขาย มันก็ต้องลงมาที่ราคา ของเวลาซื้ออยู่ดี คือถ้าคิดเล่นๆคือว่า แม้แต่ความหวานก็มีภาษีอ่ะ จะเติมความหวานความสดชื่นให้กับชีวิต ยังต้องเสียภาษีนะ อันนี้ถ้าหมายถึงว่า ผู้บริโภคเนี่ย ยังไงถ้าเป็นสมมุติเป็นออกมาในรูปของราคาสินค้าเนี่ยผู้บริโภคต้องจ่ายอยู่แล้ว เพราะว่าถ้ามันเป็นต้นทุนของผู้ผลิตเนี่ย มันก็มีโอกาสสูงที่จะลงมาเป็น ผักมาเป็น ต้นทุนของสินค้าก็เป็นราคาตามกันมา ก็ไม่กล้าค้น ใน Google ว่า ประเทศไทยเนี่ยจะเก็บภาษีออกซิเจนหรือเปล่า กลัวค้นไปแล้วจะมี ผลการค้นหาบอกว่าขณะนี้กำลังศึกษากันอยู่ จะฟุ้งซ่านกันไปใหญ่เลยอย่างนั้น ผมอ่านแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะคิดฟุ้งซ่านไปใหญ่ <laughs> ฮะผมก็ยังคิดไม่ออกว่ามันจะหลุดรอดไปได้ยังไง เพราะจากการมโนแจ่มของผมแล้วเนี่ย รัฐบาลเขาน่าจะมีความคิดว่า คือรัฐบาลของทุกประเทศน่าจะมีความคิดว่า เมื่อประชาชนใช้ทรัพยากรใช้ สาธารณูปโภคในประเทศเนี่ยก็ต้องจ่ายเงิน หรือจ่าย สิ่งใดก็ตามเพื่อ มาเป็นการทนุบำรุง maintenance ต่างๆ เพื่อให้ มันใช้งานอยู่ได้ คือรัฐบาลก็ต้องหารายได้ให้มัน เหมาะสม ต่อ ประชาชน ของตัวเองนั่นแหละ คือไม่ว่า จะเต็มใจจ่ายหรือไม่เต็มใจจ่าย ก็รอดยาก คุณอาจจะไม่เต็มใจจ่ายมันหรอกแต่เขาบังคับให้คุณจ่าย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ เรียกมันว่าอะไรก็ได้ก็ได้ภาษีก็ได้ ค่าบริการอย่างอื่นหรืออะไรก็ได้รูปแบบต่างๆ ถ้าใครเปิดทีวีดูข่าวดูบ้างก็คงจะได้ยินรัฐบาลก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะ Amazing Thailand คือที่ยกตัวอย่างนักท่องเที่ยวคือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาเป็นช่วงๆรัฐบาลต้องการให้ ดึงเงินจากนักท่องเที่ยวมา แต่คนในชาติเนี่ย บางคนชาตินี้ไม่มีโอกาสไปเมืองนอกเลย อยู่ในประเทศตลอดจะรอดจากการ ไม่ทำเพื่อชาติเหรอฮะ อันนี้ผมงงมากเลย มันไม่ มันไม่น่า ไม่น่าจะรอดนะ นักท่องเที่ยวมาเป็นพักๆรัฐบาลยังต้องการ เงิน เราก็ต้องตามทฤษฎีไว้ก่อนรัฐบาลก็ต้องทำเพื่อผลประโยชน์ชาติสิ่งที่เขาทำ ทุกอย่างมันก็ต้องทำเพื่อชาติเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าต้องการนักท่องเที่ยวเขาก็ต้องทำเพื่อชาติตามทฤษฎีนะ นักท่องเที่ยวก็มาอยู่พักหนึ่งแต่คนไทยโดยทั่วไป อยู่ตั้งแต่ อยู่ตลอดอะอยู่นานกว่าว่างั้นโดยอนุมานอะ มันจะไม่มีโอกาสที่จะทำเพื่อชาติเลยเหรอมันจะหลุดรอดไปจากการทำเพื่อชาติได้ยังไง เมื่อมีการพูดถึงการทำเพื่อชาติแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะเชื่อมโยงไปได้ก็ คือการเสียสละไอ้บางคนมาบอกว่า เสียสละผมทำแบบนี้เสียสละ สำหรับความคิดผมนะถ้าสิ่งที่คุณทำแล้วมีผลตอบแทนไม่เสียสละ คุณทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่ง แล้วมีได้รับเงินเดือนได้รับผลตอบแทนไม่เสียสละ เสียสละต้องทำฟรีเป็นอย่างน้อยฮะ requirement อย่างน้อยคือทำฟรีฮะ เสียสละ แล้วจะมองให้มันลึกลงไปอีกก็ต้อง มาพิจารณาดูว่าไอ้สิ่งที่คุณทำถึงคุณจะไม่ได้รับ รายได้เงินเดือนเป็น ประจำแต่ถ้าสิ่งที่คุณทำแล้วมันเกิดผลประโยชน์เป็นพิเศษ คุณรับหรือไม่รับรับแค่ไหนเนี่ย มันก็ต้องประเมินดูอีกทีว่าไอ้สิ่งที่คุณรับมากไปหรือเปล่า เลยการเสียสละไปหรือเปล่าอยู่ในการเสียสละหรือเปล่า เมื่อเสียสละแล้ว ก็จะโยงไปอีก เสียชีวิต ก็ต้องบอกกันก่อนว่าอย่าหลงประเด็นนะผมพูดกำลังพูดถึง มีการตั้งคำถามหรือมีประโยคประมาณว่า ผมทำเพื่อชาติคุณไม่ได้ทำผมเสียสละคุณไม่ได้เสีย ผมเสียผมเสี่ยงชีวิตเพื่อชาติคุณไม่ได้เสี่ยง ผมพูดอยู่ในกรอบอันนี้นะ กลับมาเรื่องเสียชีวิตฮะ ที่ผมทำธุรกิจสมมุติผมทำใครทำธุรกิจ ผมก็เสียชีวิตได้ ทำงานหนัก ล้มป่วยได้ เสียชีวิตได้ทำธุรกิจ เกิดความขัดแย้ง ประมูลงานได้เยอะเหลือเกินนี่เราอะ โดนทำร้าย ถึงขั้นเสียชีวิตก็เป็นไปได้ คำถามมันก็มีสิทธิ์ตั้งอะฮะ แต่ผมอดสงสัยไม่ได้เลยจากเหตุผลที่ผมคิดมาเนี่ยว่า ในโลกในขณะที่คุณตั้งคำถามเนี่ยคุณมีอารมณ์อยู่หรือเปล่า อารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดอารมณ์ขยะแขยง เพราะว่า มันไม่น่ายากนะ มันไม่น่าจะยากที่จะไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้ โดยเฉพาะ คนที่ได้รับเงินเดือนมันก็ต้องรู้อยู่แล้ว ว่ามันต้องมีการเสียภาษี ถ้ามีอารมณ์ผมว่าหาทางลง ให้มันถูกดีกว่า หาสนามบินลงให้มันถูกก่อนดีกว่ามันจะได้ผ่อนคลาย อาจจะมีสติเพิ่มขึ้น ขนาดสัตว์เลี้ยงเราเนี่ย สุนัขเนี่ย คนเลี้ยงมันต้องไปซื้ออาหารมาเนี่ยเสียภาษีแวตนะ แล้วก็มาให้สุนัขตัวเองกินเนี่ย คือต้นเหตุคือสุนัขนั่นเนี่ยเสียภาษีแวตเนี่ย ขนาดสุนัขยังทำเพื่อชาติเลย มันคล้ายๆกับปลาตะเพียนทอดที่ผมเปรียบเทียบไปอะตามความคิดผมนะ มีคนซื้อไงถึงต้องไปซื้อปลาตะเพียนในห้างไง ก็เนี่ยมีสุนัขมีสุนัขกินต้องเลี้ยงสุนัขไง ก็เลยต้องไปซื้ออาหารให้มันกินยกเว้นคนบางคนชอบกินอาหารสุนัขเป็น snack ก็อีกเรื่องนะ คนกินด้วยโยนให้หมาด้วยคนก็กินเข้าปากด้วยก็มีความบันเทิงของเขาไป <laughs> แต่บางคนก็อาจอาจจะเป็นสไตล์แบบ direct direct อะลอยกระทงต้องไปลอยที่ที่น้ำเลย มือมือต้องสัมผัสน้ำจะมาลอยออนไลน์ทำไมโอ้หน่อมแนมเหลือเกินลอยออนไลน์ทำบุญนี่ต้องเห็นพระหายใจอยู่นุ่งจีวรอยู่เนี่ยต้องไปทำอย่างนั้นเลยจะมาโอนออนลงออนไลน์อะไรโอนเงินไปอะไรไม่ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่าไม่รู้ไม่มั่นใจต้องอย่างนั้นเลยแบบ direct direct เลยทำเพื่อชาตินี้ต้องแบบเห็นกันจะจะยืนถ่ายรูปเห็นกันจะจะเลยเนี่ยเพื่อชาติเห็นมองปุ๊บเห็นปั๊บมองปั๊บเห็นปุ๊บจะมาแบบให้มามองกันหลายขั้นตอนนั้นโอ้ยมันโดนทอนไปเยอะแล้วถ้าคุณเป็นมาตรฐานแบบนั้นไม่มีปัญหาสำหรับผมนะไม่ต้องทะเลาะกันฮะต่างคนต่างคิดเส้นทางใครปรัชญาในการดำเนินชีวิตของใครก็ของคนนั้นนะหว่านพืชอะไรก็ได้ผลอย่างนั้นคิดย้อนกลับนิดนึงเราเห็นพืชชนิดนี้ปลูกอยู่คิดย้อนกลับว่าคนปลูกเป็นคนประเภทไหนเป็นคนยังไงเหมือนกับเราเห็นคำถามแบบเนี้ยคนตั้งคำถามเป็นคนยังไงมีความคิดยังไงถึงได้ตั้งคำถามนี้ออกมาก็อีกละผมตั้งคำถามไปคุณก็ตั้งคำถามในความคิดเห็นของผมก็ได้ความแตกต่างแบบนี้มันไม่มีปัญหาสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ช่วยการสนับสนุนช่องนี้กันได้นะตามหมายเลขที่ขึ้นไว้ให้ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ลองไปอ่านวิธีการทำที่ในในส่วนของคำอธิบายใต้คลิป